สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น่าจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป สุดอาลัย สโมสรฟุตบอลทีมหมูป่า โพสต์ถึงน้องดอม หลังทราบข่าวร้าย วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ จากกรณีที่ทางเพจ เฟซบุ๊ก มูลนิธิซิโก้ ได้มีการโพสต์ขอแสดงความเสียใจ และร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของน้องดอม ดวงเพชร พรหมเทพ นักเรียนทุนมูลนิธิซิโก้ ซึ่งน้องดอมเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวง ล่าสุดทางด้านเพจฟุตบอลเอกพลอะคาเดมี่ก็ได้มีการโพสต์แสดงความอาลัยถึงน้องดอม โดยระบุว่า ดอมน่าจะอยู่ในความทรงจำของโค้ชทุกคน ดอมจะเป็นแบบอย่างของความเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมย่อท้อบนเส้นทางฟุตบอลให้กับน้องๆในทีม หลับให้สบายสู่ภพภูมิที่ดีครับ ดอมดวงเพชรพรหมเทพ อดีตหนึ่งในสมาชิก สิบสาม หมูป่า เอกพลอะคาเดมี่ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของน้องดอมด้วยครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ